สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคนคุยข่าวสุดสัปดาห์ครับ พบกับเราสองคนเช่นเคยครับ ทางช่อง 11 HD ครับ
วันนี้ประเด็นแรกนะครับแน่นอนเรื่องราคาพลังงาน
มันเป็นประเด็นที่เราต้องทำความเข้าใจ
ครับ
นะฮะเพราะว่า พลังงานเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องใช้นะแล้วก็ใช้กันทั่วโลก
ครับ
ผลกระทบที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้เป็นผลกระทบ ทั่วโลก
ใช่ครับก็
อืม
มาจากปัญหานะครับการกระทบกระทั่งนะครับระหว่างมหาอำนาจนะครับรวมถึงการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจจากสถานการณ์โควิดดีขึ้นเนี่ยความต้องการใช้น้ำมันมากขึ้น
อือฮึ ครับ อืม
แน่นอนราคามันก็สูงขึ้นนะครับแล้วก็
คุณต้นชี้แจงหน่อยแล้วกันเนาะ
เราเนี่ยมีน้ำมัน
อืม
ดิบเองก็จริงแต่ที่เรามีเนี่ยมันมีน้อยกว่าที่เราใช้เนี่ยประมาณ10เท่า
เพราะบางคนเข้าใจว่าเรามีเนี่ย
ครับ
อุ้ยทำไมมันถึงแพงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
สมมุติเรามี1เนี่ยแต่เราใช้จริงเนี่ยประมาณ10
ยังไงมันก็ไม่พอ
เพราะฉะนั้นหลักๆเราก็เลยต้องซื้อจากต่างประเทศ
อืม ครับ
ทีนี้เวลาซื้อมาเนี่ยมันเป็นน้ำมันดิบถูกไหมฮะซื้อมาเนี่ยก็ต้องมากลั่นก่อน
อือฮึ
มากลั่น
ไม่ใช่ว่าเอามาแล้วใช้ได้เลยมัน
ใช่
ใช้ไม่ได้เออ
ต้องมากลั่นก็จะแยกออกมาเป็นน้ำมันประเภทต่างๆเป็นก๊าซเป็นนู่นนี่นั่นก็แล้วแต่
ครับ อืม
ทีเนี้ยก็มีข่าวเข้าใจคลาดเคลื่อนกันในเรื่องของค่าการกลั่นว่ามีการคิดราคาการกลั่นเนี่ย แพงเกินจริงหรือเปล่ามีการเอาเปรียบพี่น้องประชาชนหรือเปล่า
อืม ครับ
ล่าสุดทางกระทรวงพลังงานนะครับโดยคุณสมภพพัฒนะอริยางกูลโฆษกกระทรวงพลังงานได้ออกมายืนยันข้อมูลนะครับกรณีที่มีการเผยแพร่ค่าการกลั่นน้ำมัน
ครับ
เขาบอกว่าเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนะครับเนื่องจากพอไปตรวจสอบข้อมูลที่ชัดเจนโดยกระทรวงพลังงานนะครับพบว่าค่าการกลั่นน้ำมันในเดือนพฤษภาคมปี 65 ที่ผ่านมา จะอยู่ที่ประมาณ 5.2 บาทต่อลิตร
ครับ
อันนี้เฉพาะเดือนพฤษภาคมนะ
ฮะ
แต่ถ้าในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่าการกลั่นน้ำมันในประเทศไทยเนี่ยจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 2 ถึง 2.5 บาทต่อลิตร
อืม
ซึ่งในช่วงปี 63 และปี 64 เนี่ยค่าการกลั่นเนี่ยก็จะลดลงไปเหลือ 0.7 ต่อลิตรและ 0.89 บาทต่อลิตรตามลำดับ
คือต่ำกว่า1 บาทเลย
ช่วงโควิดเนื่องจากว่า
อืม ครับ
มันมีความต้องการใช้น้ำมันน้อย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นค่าการกลั่นมันก็น้อยคือมันเป็นไปตามกลไกของตลาดโลก
ใช่
เราเนี่ยเป็นแค่ตัวเล็กๆ
ที่คุณต้นบอกเนี่ยคำนี้เลยคือตลาดโลกนะไม่ใช่ตลาดเรา
ครับ ครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยค่าการกลั่นเนี่ยมันสูงขึ้นอย่างเดือนล่าสุดคือ 5.2 บาท
ครับ
คือมันมากกว่าค่าเฉลี่ยในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาประมาณ 2 บาทกว่าๆ
อืม
ก็เนื่องมาจากมีความต้องการ การใช้น้ำมันเพิ่มมากขึ้น
ครับ
นะครับหลังจากโควิดเนี่ยเริ่มคลี่คลายเศรษฐกิจประเทศต่างๆก็เริ่มกลับมาหมุน
อ่าอ่า
นะครับการเดินทางการท่องเที่ยวการลงทุนการค้าเนี่ยกลับมาไหลลื่นมากขึ้นก็มีความต้องการน้ำมันมากขึ้น
ครับ อืม
ค่าการกลั่นก็เลยเพิ่มสูงขึ้นเป็นไปตามกลไกของตลาดโลก
ครับ
นะครับซึ่งเป็นส่วนต่างจากราคาน้ำมันสำเร็จรูปและราคาน้ำมันอ้างอิงของทุกผลิตภัณฑ์ก็มีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับจากความต้องการใช้น้ำมันในตลาดโลกที่เพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
ซึ่งถือว่าประเทศไทยเราเนี่ยเป็นแค่ตัวเล็กๆนะครับเราก็ได้รับผลกระทบนะฮะเพราะว่ากลไก หลายๆอย่างเนี่ยมันอ้างอิงกับตลาดโลกเราไม่สามารถควบคุมได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นรัฐบาลก็พยายามอย่างเต็มที่ที่ผ่านมาและณตอนนี้นะครับในการที่จะใช้กลไกต่างๆเพื่อช่วยลดภาระให้กับพี่น้องประชาชนจากสถานการณ์ราคาพลังงานที่สูงขึ้น
อืม ฮะ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการลดอัตราการเก็บภาษีนะ
อืม
การลดต้นทุนอะไรต่างๆที่พอจะลดได้นะครับ
ครับ
รวมถึงขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการหารือเพื่อขอความร่วมมือกับโรงกลั่นในการบริหารจัดการสำหรับช่วงที่เกิดวิกฤตด้านราคาพลังงานนะครับเพื่อช่วยลดผลกระทบให้กับพี่น้องประชาชนนะครับคือ รัฐบาลเนี่ยทำหลายอย่าง
ฮะ
ในการช่วยเหลือประชาชน
อืม
ในการที่จะอะไรที่ลดได้ขั้นตอนไหนลดได้เราลดแต่ขั้นตอนไหนที่มันไม่ไหวจริงๆเนี่ยก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามกลไก
อืม
เพราะว่าบางทีการไป อุ้มมากๆเนี่ยคือก็ต้องเอาภาษีส่วนหนึ่ง
ครับ
ไปอุ้ม นะก็เป็นเงินเนี่ยติดลบกองทุนที่ไปอุ้ม
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องเรียกว่าบริหารจัดการให้มันสมดุลกันนะใช่
พอดีพอดีกันแล้วมันสมดุลใช่ใช่นะฮะ
นะครับก็ ขอให้เข้าใจข้อเท็จจริงตรงนี้ด้วยเนาะ
เออและแต่ทางที่จะดีที่สุดในช่วงนี้ก็คือถ้าเราช่วยกันประหยัดพลังงานได้ก็จะดี
ครับ
นะครับก็คือ น้ำมันแพงๆเราจะอาจจะหาทางออกนะครับในการประหยัดพลังงานเราก็จะได้ลดค่าใช้จ่ายด้วยพลังงานก็จะสงวนเอาไว้ใช้ได้อีกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับมันก็เป็นสิ่งที่เราก็ช่วยกันได้นะคนละนิดหน่อยๆนะฮะ
ครับก็การใช้รถเนาะอย่างส่วนตัวผมเนี่ยก็อันไหนไม่จำเป็นก็พยายามแบบว่า
อืม
ไม่ไปหรือว่ารอจะไปทำธุระอะไรก็ไปทีเดียว
อืมอืมอืม
หลายๆที่อะไรเงี้ยให้มันเสร็จอะไรเงี้ยช่วงไหนอยู่บ้านได้ก็อยู่บ้านไปก่อน
ตอนนี้ก็ให้ภรรยาเติมน้ำมันอย่างเดียวเราไม่เติม
ใช่นะช่วงนี้เราก็เงียบอย่างเดียวเวลาเติมน้ำมันนะครับ
<laughs> ครับถัดไปครับไปดูในเรื่องของ แม่กัญชากัญชงนะฮะก็เป็นเรื่องที่อย่างที่บอกฮะฮอตฮิตมาเป็นสัปดาห์สัปดาห์เลย
ครับ ครับ
มีทั้งประเด็นในเรื่องที่โอเคและไม่โอเคนะ
เดี๋ยวเราเรียกว่าสายเขียวดีกว่า
สายเขียว
สายเขียวเรียกแบบวัยรุ่นแล้วกันนะฮะ
<laughs> สายเขียว ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ ในการใช้อ่ะก่อนที่จะเข้าขายเนี่ยผมก็บอกก่อนว่า จะใช้ต้องมีความรู้
ครับ
ไม่ใช่สักแต่ว่าใช้อยากลองอยากอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะน้องๆนะฮะ
ครับ
ไม่โอเคเลยนะครับคือถ้าจะลองหรือว่าจะใช้เนี่ยมันต้องเป็นคนป่วยจริงๆจะดีกว่า
ครับคือทุกอย่างมีทั้งประโยชน์และโทษ
ใช
นะค่รับเหมือนผมยกตัวอย่างเหมือนเนื้อสัตว์
เออเออ
มันจำเป็นไหมจำเป็นต่อร่างกายแต่ถ้าเรากินเยอะไป
ครับ ก็ไม่ดี
เป็นผลเสียต่อร่างกาย เป็นเหมือนกันเป็นหลักการเดียวกันนะครับ
เนี่ยครับ ในประเด็นนี้ครับทางกระทรวงสาธารณสุขเลยออกประกาศมานะครับเป็นประกาศของกระทรวงสาธารณสุขนะครับเรื่องนี้เลย
ครับ
นะครับการกำหนดให้กระทำหรือให้เกิดกลิ่นหรือควันกัญชากัญชงหรือพืชอื่นอันเป็นเหตุรำคาญพ.ศ. 2565 ซึ่งฉบับนี้ลงนามโดยดร.สาธิตปิตุเตชะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการนะครับกระทรวงสาธารณสุข ประกาศไปเมื่อวันที่ 14 มิถุนายนที่ผ่านมาครับแล้วก็บังคับใช้ตั้งแต่ 15 มิถุนายนที่ผ่านมาแล้ว นะครับซึ่งเขาบอกว่า ตรงนี้ครับถ้าเรา ก่อเหตุรำคาญเขาก็มีสิทธิ์แจ้ง
ครับ
ที่จะให้เราถูกกระทำตามกฎหมายได้มีความผิดเหมือนกันนะแต่ต้องมีการแจ้งเหตุรำคาญ
ครับ
นะครับเพราะว่าบางทีเราไปใช้ทางสันทนาการอาจจะส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของ ประชาชนคนอื่นบางทีบางคนเขาไม่ชอบบางคนแพ้ว่าทุกคนเนี่ย ร่างกายมันไม่เหมือนกันอ่ะเหมือนโควิดเวลารับเชื้อโควิดไปอย่างนั้นอ่ะ
ครับ
บางคนป่วยมากป่วยน้อยคือไม่เหมือนกัน นะครับทีนี้เราก็ต้องนึกถึงใจเขาใจเราด้วย
ครับ
นะครับในตรงนี้ถ้าเราจะใช้เพื่อสันทนาการจริงๆก็ต้อง ยังไงอ่ะอยู่ในพื้นที่
อยู่ในพื้นที่เฉพาะ
เฉพาะนะฮะ
นะครับ
หรือถ้าจะไปประกอบอาหารไปทำกินก็ควรที่จะแจ้งเดี๋ยวจะมีรายละเอียดอย่างเงี้ยในข่าวต่อไปเรื่องนี้นะฮะ
ครับ ครับ
แต่ทีนี้ครับท่านนายแพทย์ สุวรรณชัยนะครับวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยนะฮะท่านก็มาเปิดเผย ในประเด็นการนำกัญชาไปใช้ที่ไม่เหมาะสมนะแล้วก็ส่งผลต่อสุขภาพเดี๋ยวผมไล่ให้ฟังมีอยู่ประเด็น4หลักๆที่ต้องควรระวังนะครับประเด็นแรกครับกัญชาเนี่ยสามารถกระตุ้นให้เกิดอาการป่วยทางจิตรุนแรงนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะคนที่เป็นซึมเศร้า หรือคนที่เคยทานยาพวกจิตเวชใช่จะหนักขึ้นไปอีก
หนักเข้าไปอีก ครับ คือส่งผลต่อจิตประสาท
ใช่นะครับไม่ควรนะคืออาจจะใช้ได้ อันนี้ผมใช้ว่าอาจจะนะอาจจะใช้ได้ในกรณีในเรื่องของการช่วยนอนหลับซึ่ง
ครับ
แพทย์ต้องแนะนำ
ใช่
เท่าไหร่เท่าไหร่
จะไปซื้อใช้เองอันตรายมากนะฮะอันตรายมาก
ไม่ได้ ไม่ได้นะครับสองครับควันกัญชา บางคนแพ้ควันมีไง
ใช่
อาจจะป่วยในเรื่องของหอบหืดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหลอดลมอักเสบนะครับโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง
ครับ
อันนี้ถ้าคนกลุ่มนี้ไปเจอควันเนี่ย
อืม
อาจจะไม่ใช่เฉพาะควันกัญชานะฮะควันทุกอย่างเนี่ย
ครับ
เขาก็ได้รับผลกระทบ
ควันไฟควันบุหรี่
ใช่
แล้วก็พวกฝุ่นละออง PM เนี่ย
ถูกต้องเนี่ยครับคนกลุ่มนี้นะครับ
ครับ
น่าเห็นใจเป็นอย่างมาก
ครับ
กลุ่มที่3ครับเด็กทารก ที่สัมผัสควันกัญชามือสองก็อาจจะได้รับผลกระทบทางจิตประสาทเช่นเดียวกับผู้สูบ
อืม อืม
เพราะผู้สูบบางทีได้สารTHC เข้าไปเนี่ย
ครับ
ทำให้เกิดจินตนาการจิตประสาทคือไม่ได้อยู่ในภาวะปกติอ่ะ
อืม
เหมือนกันแล้วเด็กอ่ะคิดดูอ่ะเขาไม่เหมือนผู้ใหญ่นะ
ครับ อืม
เขาภูมิเขาน้อยกว่าผู้ใหญ่อยู่แล้ว
เขายังอ่อนๆอยู่
ใช่นะมันเขาก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน
ครับ
แล้วข้อสุดท้ายครับ มีการศึกษานะว่ากัญชาแบบพันลำรู้จักไหมฮะ
ไอ้ที่ใส่บุหรี่ใช่ไหม
ใช่
ครับ
ที่เขาใส่บุหรี่
อืม
จะมีอัตราการปล่อย PM 2.5 เนี่ยเฉลี่ย 3.5 เท่าของบุหรี่แบบธรรมดานะ
โอ้โหเยอะนะเพราะควันเยอะ
มากกว่า ใช่ควันเยอะนะฮะเอาเป็นว่าเนี่ยสี่ข้อนี้เป็นเบื้องต้นที่ต้องพึงระวัง
อืม
ในการใช้เพื่อไม่ให้เราไปทำผิดตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข
ครับ ครับคือ
อืม
ควันเนี่ยยกตัวอย่างนะสมมุติคุณสูบกันเนี่ยใช่ไหมควันมันลอยไปไง
ครับ อ่าฮะ
ข้างบ้านใช่ไหมกลิ่น
ใช่
แล้วก็เสียง
อ่า
เสียงดัง
หัวเราะดัง
หัวเราะเสียงดังอะไรเงี้ยก็ อย่างเงี้ยเขาเรียกก่อเหตุรำคาญ
ครับ
แล้วเขามาแจ้งเนี่ยมีความผิดนะ
ถูกต้อง
แล้วถ้าไปดูตามพรบ สาธารณสุขความผิดในลักษณะเนี้ยก็มีโทษทั้งจำคุกแล้วก็ปรับเงินด้วย
อืม แล้วก็ปรับ ใช่ถูกต้อง
หรือว่าทั้งจำทั้งปรับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังด้วยนะฮะอย่าให้กระทบผู้อื่นและกระทบตัวเอง
ครับ
อันนี้สำคัญอย่างมากนะครับ
อ่า
ทีนี้ไปดูประเด็นในเรื่องของร้านอาหาร
ที่ว่าเมื่อสักครู่นะครับ
ที่มีการนำพืชกัญชานะมาเป็นส่วนผสม
อือฮึ
ซึ่งจริงๆเนี่ยมันเป็นอันตรายนะครับเพราะว่าคือบางทีคุณใส่ไปเนี่ยผู้บริโภคเขามากินเนี่ยบางคนเขาแพ้
ครับ อืม
แล้วคือเขาไม่เคยบริโภคมาก่อน
ใช่ใช่
อยู่ในอาหารพอเขาแพ้ไปเนี่ยเป็นอันตรายเนี่ยถึงชีวิตได้นะ
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้ประกอบการร้านอาหาร ที่ต้องการจะนำกชเนี่ย
ครับ
มาใส่เป็นส่วนผสมเนี่ย
ฮะ
ท่านต้องระมัดระวังอย่างมากและศึกษาข้อมูลให้ดี
อืม
นะครับต้องมีการจัดทำข้อความที่แสดงข้อมูลเป็นสถานประกอบการอาหารที่มีการใช้กช
ครับ
แสดงรายการอาหารที่มีการใช้ใบกชทั้งหมด
ครับ
มีกี่เมนูอะไรบ้างนะแสดงข้อมูลปริมาณการใช้ใบกชเป็นส่วนประกอบต่อรายการอาหาร
อืม ครับ อันเนี้ยสำคัญปริมาณเนี่ยสำคัญ
สมมติ ต้มยำทะเล
อ่าฮะ
ใส่ครึ่งใบ
อืม
คุณต้องบอกเขานะ
ใช่
แสดงข้อแนะนำเพื่อความปลอดภัยในการบริโภคอาหารหรือเครื่องดื่มที่มีใบกชเป็นส่วนประกอบ
อือฮึ
แสดงคำเตือนรายการอาหารที่มีการใช้ใบกชให้แก่ผู้บริโภคที่มีความเสี่ยง โดยเฉพาะเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี
ครับ
สตรีมีครรภ์สตรีให้นมบุตร
อืม
อันนี้เนี่ยเป็นอันตรายอย่างมาก
ครับ
ถ้าเกิดมีสารกชเข้าไปในร่างกาย
อืมถูกต้อง
ยิ่งถ้าเป็นคนแพ้เนี่ย
โอ้โฮ
หนักนะ
ครับ
อย่างที่เราจะเห็นข่าวว่าบางจังหวัดมีผู้เสียชีวิตแล้ว
ใช่บางคน
จากการเสพเกินขนาด
ครับผม
แล้วก็มีโรคประจำตัวด้วย
แล้วยิ่งเป็นร้านอาหารเนี่ยถ้าไม่แจ้งเนี่ยไม่รู้นะว่าเกินขนาด
ใช่ใช่
ไหนไง เออ
และต้องระมัดระวังให้ดีเลยคือจริงๆหมอเนี่ยเขาไม่ได้แนะนำว่าให้ร้านอาหารเนี่ยเอาใบกชมาทำนะแต่ถ้าเกิดท่านมีสูตรของท่านจะทำท่านก็ต้องทำอย่างถูกต้อง
อา
และใช้ในปริมาณน้อย
ครับ
นะครับโดยเฉพาะช่อดอกเนี่ยเขาบอกห้ามเลยเพราะว่าช่อดอกเนี่ยมันมีสารเมาเยอะมาก
ห้ามเลย ใช่มีไอ้ THC เยอะ
แล้วบางทีเรามองด้วยตาเปล่าไม่รู้ไง
ครับ
ว่าตกลงมีอยู่เนี่ยไอ้ช่อดอกเนี่ยมีอยู่กี่เปอร์เซ็นต์
ใช่
บางต้นเนี่ยเขาเลี้ยงเขาดูแลมาดีเนี่ยโอ้โหเปอร์เซ็นต์สูงเลยแต่มองด้วยตาเปล่าไม่รู้
อือฮึ ครับ
พอใส่เข้าไปเนี่ย คนกินเข้าไปเนี่ยบางคนเขาไม่เคยกินมาก่อนเนี่ยอย่างที่บอกพอแพ้เนี่ย
ใช่ครับ โอ้โฮหนักเลยนะครับ
อันตรายนะ และถ้ามีอาการผิดปกติ
อือฮึ
ให้รีบพบแพทย์ทันที
ครับ
นะครับและ สิ่งสำคัญก็คือแน่นอนผู้ที่บริโภคเข้าไปนะก็จะทำให้มีอาการง่วงซึม
อือฮึ
คือต้องหลีกเลี่ยงการขับขี่รถเลยหรือว่าทำงานที่เกี่ยวกับเครื่องจักรกล
อืม ครับ
ซึ่งมันอาจจะผิดพลาดพลั้งเผลอได้
โอ้อันนี้ยุ่งเลยนะครับ
ใช่นะครับและอีกเรื่องหนึ่งคือห้ามแสดงข้อความหรือโฆษณาสรรพคุณในการป้องกันหรือรักษาโรค
อืม
คือกชเนี่ยรักษาโรคได้ก็จริงแต่ว่าเขาต้องมีกรรมวิธีทางการแพทย์
ครับ อา
ที่จะนำสารบางอย่างไปใช้ผสมในการรักษาโรค
ครับ
ไม่ใช่ว่าคุณกินเข้าไปหรือว่าคุณสูบเข้าไปแล้วจะรักษาโรคเลยไม่ใช่นะฮะ
อืม ใช่ๆ
คือต้องเอาไปใช้ต้องเอาไปปรุงอย่างถูกวิธีตามหลักทางการแพทย์
ใช่ แล้วอย่างพวกใบกัญชาเวลาเอาไปปรุงอย่างพวกก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยพอมันโดนความร้อนนะครับสาร THC เนี่ยมันจะยิ่งเพิ่ม
หนักเข้าไปอีกเหรอ
ศักยภาพของมันนะครับแล้วพอเรากินอย่างเงี้ยเขาไม่แสดงอาการทันทีนะครับ
ใช่
มันจะเป็นประมาณสัก30นาทีถึง60 นาที
นั่น
นะฮะถึงจะแสดงอาการบางทีเรากินไปปุ๊บเนี่ยโอ้โหอร่อยเว้ย
ครับ
ขอเบิ้ลหนึ่งเบิ้ลหนึ่งเบิ้ลหนึ่งอย่างเงี้ยบางทีกินไปมันเกินไปไง
สะสมเข้าไป ครับ
นะฮะแต่ไม่เหมือนกับอย่างถ้าใครอย่างที่เมื่อสักครู่บอกพันลำเนี่ยถ้าพันลำเนี่ยมันจะเร็วกว่าประมาณ10เท่านะ
อ๋อคือถ้าสูบมันจะไปเร็ว
พอสูบเข้าไปนะหรือว่าเสพเข้าไปนะฮะมันจะเร็วกว่าการที่เราทาน
ครับ ครับ ครับ
ฉะนั้นเราต้องระวังเลยนะถ้าใครไม่เคยนะครับ แน่นอนผมว่าจะรับผลกระทบแน่นอนเพราะว่าร่างกายมันไม่เคยเจอ
คือจริงๆคือเห็นใน TikTok เนี่ยเขาบอกว่าแพทย์แนะนำว่าให้ใส่กี่ใบกี่ใบในการทำอาหารคือแพทย์เขาไม่ได้อยากให้คุณใส่นะแต่ถ้าเกิดร้านไหนอยากจะใส่
เออเออ ครับ
คุณต้องใส่ ปริมาณน้อย
เออ
และต้องมีความรู้ว่าใส่ได้มากน้อยแค่ไหน
ใช่
เพราะว่าถ้าคุณใส่โดยคุณไม่รู้เนี่ยแล้วคนกินเข้าไปแล้วเป็นอันตรายเนี่ย เจ้าของร้านเนี่ยคุณก็ต้องรับผิดชอบนะเพราะคุณทำของให้เขากิน
ใช่ ถูกต้อง
ก็ต้องช่วยกันนะฮะอันนี้คือใช้ประโยชน์อย่างเหมาะสม
ฮะ
อย่าให้มีโทษนะครับอันนี้เรื่องสำคัญ
อ่ะนะครับไปต่ออีกประเด็นนะฮะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเป็นประเด็นที่ฮือฮาเหมือนกัน
ครับ
แล้วเขาบอกว่าทาง Walmart ของอเมริกาสั่งแบน
คือซุปเปอร์มาร์เก็ตขนาดยักษ์ของเขา
ใช่ขนาดยักษ์ของอเมริกาแบนกะทิไทย
กะทิของเรานะ
ใช่ครับเขาบอก
อันนี้คือข่าวลือใช่ไหม
ไปอันนี้ไปข่าวลือมา
ครับ
ซึ่งทางกระทรวงพาณิชย์ไปตรวจสอบแล้วซึ่งตอนนั้นน่ะเขาบอกว่าที่ถอดเพราะว่า
อืม
เขา มีรายงานจากพวกมูลนิธิอะไรพวกนี้ครับ
อืม ครับ
ที่เขาดูแลเรื่องคุ้มครองสัตว์อะว่าเราไปใช้ลิงเก็บมะพร้าว
ครับ อ๋อเขาเข้าใจว่าอย่างนั้น
เขาเข้าใจว่าอย่างนั้น
ครับ
แต่ทีเนี้ยมาดูข้อเท็จจริงกันนะครับกระทรวงพาณิชย์ลงไปตรวจสอบแล้ว
อืม
นะครับ บอกว่ากรณีข่าวที่ห้าง Walmart ของอเมริกานะครับถอดสินค้ากะทิของไทยออกจากชั้นวางจำหน่ายสินค้าหลังจากองค์กรพิทักษ์สัตว์หรือว่าเพตต้านี่แหละนะฮะ
ครับ
กดดันถึงการใช้แรงงานลิงในอุตสาหกรรมผลิตกะทิสำเร็จรูป จริงๆแล้วตอนนี้ Walmart ยังนำเข้าอยู่นะฮะ
ปกติอยู่
ไม่มีการระงับแต่อย่างใด
ครับ
นะครับแต่อาจจะมีบางช่วงเวลาที่สินค้าไม่พอขาย
อืม
ตามวงจรการขายนะครับที่มีการปรับให้สอดคล้องกับผู้บริโภคในช่วงฤดูกาล
ครับ อืม
นะครับที่ผ่านมาครับทางภาครัฐก็รู้จับมือกับทางสมาคมผู้ผลิตอาหารสำเร็จรูปทำหนังสือชี้แจงเกี่ยวกับวิธีการปลูก และเก็บมะพร้าวซึ่งจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ แรงงานลิงในการเก็บ
อืม
อันนั้นน่าจะเป็นในเรื่องของการโชว์นะ
เป็นวิถีชาวบ้านดั้งเดิม
เป็นการโชว์นะ
คือในเวลาเขาเก็บจริงๆเขาไม่ได้ใช้ลิงนะครับ
ใช่แล้วก็ผู้ผลิตกะทิไทยเนี่ยก็มีมาตรฐานการผลิตที่ได้มาตรฐานมีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม
ครับ
และเนี่ยไทยก็ยังมีการออกพรบนะครับในส่วนของการป้องกันและทารุณกรรมและการจัดสวัสดิภาพสัตว์
อืม
พ.ศ. 2557 แล้วก็มีการทำ No Monkey Farm List ไปแล้ว
ครับ
นะครับอันนี้เขาก็ชี้แจงไปที่เพตต้าด้วยว่าจริงๆมันไม่ใช่นะเรามีพรบนี้ตั้งแต่ปี
อืม อืม
57 มาแล้วนะ
ครับ
เราก็ให้ความสำคัญซึ่งเมื่อก่อนอย่างที่คุณต้นบอกอาจจะเป็นวิถีชีวิตไง
อืม
นะครับคือไม่ได้ทำในภาคอุตสาหกรรมโอ้โหจะไปขนาดนั้นผมว่าใช้ลิงกี่ตัว
ใช่ ครับ คือแต่บางที
เออ
บางคนเขาไปติดภาพสมัยก่อนนะครับการโชว์เนี่ยแต่จริงๆไม่ใช่นะ
ครับ เออ อืม
จริงๆก็คือเราก็ใช้อาจจะใช้เครื่องจักร
ครับ
หรือใช้คนนี่แหละซึ่งผมเคยดูเขาใช้คนที่ขึ้นไปเก็บหูเขาเร็วมากนะ ส่วนใหญ่ที่เขาทำเป็นอุตสาหกรรมเขาจะปลูกมะพร้าวสวนมะพร้าวนี่อยู่ในแล้วจะมีร่องน้ำใช่ไหม
ร่องน้ำ
เขาก็ตัดแล้วก็มะพร้าวก็ตกลงมา
ใช่ลงร่อง
ลงร่องน้ำ
แล้วก็ดัน
อ่า
มะพร้าวไปตามร่องน้ำ
แล้วก็ดันเป็นแพเลยแล้วก็จะมีเรือเนี่ยแล้วก็คนเนี่ยลาก
เออ
น้ำก็จะเคลื่อนที่ได้ฮะแล้วก็ไปตรงที่รถสามารถมาเทียบได้เลย
ใช่ใช่ เนี่ย
อันนี้คือมาตรฐานเลย
ฮะ ถูกต้อง
ครับก็ สบายใจได้ตอนแรกผมดูข่าวในโซเชียลผมตกใจเหมือนกันเพราะว่าก่อนหน้านี้หลายปีก็เคยมีข่าวลักษณะเนี้ย
สบายใจได้ เออใช่
นะอันนั้นรู้สึกจะทางยุโรป
อ่าอ่าอ่าครับ
แต่ว่าก็คือก็เคลียร์กันได้ละ
ครับ
แต่ล่าสุดก็คือ เป็นข่าวลือนะไม่ใช่ข่าวจริง
ข่าวลือไม่ใช่เรื่องจริงอ่า
นะครับ ทีนี้มาดูข่าวจริงแน่นอนนะฮะในเรื่องของการถอดหน้ากากอนามัย
แลอยากจะเหลือเกิน
คือตอนนี้มีสองส่วน
ครับ
บางคนอยากถอด
อ่า
บางคนยังไม่อยากถอด
เออ
แต่ว่าล่าสุดนะครับดังสบคเนี่ยก็ได้มีการเตรียมความพร้อมที่จะมีการพิจารณาหลักเกณฑ์การเตรียมการในการถอดหน้ากากอนามัยในบางพื้นที่ในบางกิจกรรม
ครับ อืม
ซึ่งจะมีการประชุมใหญ่สบคในวันศุกร์ที่ 17 มิถุนายนนี้ ก็แน่นอนจะรับฟังความคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญและตัวแทนหน่วยงานต่างๆอย่างกว้างขวางเพื่อวิเคราะห์ถึงผลดีผลเสีย
อืม ครับ
และหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนว่าถ้าจะให้เริ่มถอดเนี่ยจะเริ่มในพื้นที่ไหนก่อน
อืมอืมอืม
และ ถอดในกิจกรรมอะไรบ้าง
อาจจะเป็นกีฬาอย่างนี้ป่ะ
กิจกรรมอะไรที่ยังคงต้องใส่อยู่
อืมอืมอืม
อะไรประมาณนี้ณตอนนี้ ยังต้องใส่อยู่นะครับ บางท่านคิดว่าปลดล็อกแล้ว ไม่ใช่นะฮะยังต้องใส่อยู่อย่างผมไป บางที่เนี่ยคนก็ยังเคร่งครัด
อ่าฮะ
แต่บางที่ก็ยอมรับว่าบางคนก็ไม่เคร่งครัด
แต่อย่างพวกกีฬาที่เราดูเนี่ยฟุตบอลวอลเลย์บอลหรืออะไรพวกเนี้ย คือก่อนแข่งอะเขาตรวจก่อนนะไม่ใช่ว่าไปอยู่ดีๆถอดหน้ากากเลยไม่ใช่นะ
ครับ ใช่คือเขาตรวจก่อนนะ
<laughs> เออเขาตรวจก่อน
ไอกิจกรรมที่ถอดเนี่ย
ครับ
เขาตรวจก่อนอย่างชัดเจนแล้วมีมาตรการที่เข้มงวด
ใช่ใช่ ครับ
เพราะฉะนั้นก็รอนะครับ17 มิถุนายนนี้ก็จะได้รู้กันชัดเจนแล้วว่าในเรื่องของการถอดหน้ากาก
อืม
จะเริ่มต้นอะไรยังไงพื้นที่แบบไหนกิจกรรมอะไรแต่ว่าณตอนนี้
อืม
ก็ยังใส่กันอยู่
ใส่ไปก่อน
นะครับเพื่อความชัวร์นะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังประมาทไม่ได้อย่าไปดูสถิติเนี่ยคนฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นของเราเนี่ยก็
ครับ
ยังน้อยกว่า
ก็ถือว่ายังไม่เยอะนะเข็มสามใช่ไหมคุณต้นอืม
ใช่เข็ม3 เนี่ยยังน้อยกว่าที่เราคาดการไว้นะ
อืมอืมอืม
คือคุณหมอบอกว่ายังไงอย่างน้อยเนี่ย3เข็ม ยืนพื้นไว้
ดีกว่า ดีกว่า
และหลังจากเข็ม3ไปแล้วเนี่ยทุก4เดือน ก็ควรจะฉีดเข็มกระตุ้นตามความเหมาะสมแต่ว่ายืนพื้นเนี่ยก็ควรจะ3เข็ม
อืม เพราะอย่างที่บอกคือถ้าเราสร้างภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ยนอกจากเราจะป้องกันอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็จะดีกว่านะเพราะการเราสร้างกันเป็นกลุ่มๆอย่างเงี้ยมันก็สามารถที่จะทำกิจกรรมหรือทำ
ครับ
อะไร ในชีวิตประจำวันได้สะดวกกว่า
ครับ
อืม
คือทุกวันนี้ก็ยังมีคนเสียชีวิตจากโควิดอยู่นะ
อืมอืม
ท่านอย่าประมาทนะคือบางทีข่าวเรื่องจำนวนผู้ติดเชื้อจำนวนผู้เสียชีวิตอาจจะมีการนำเสนอน้อยลงแต่ยังคงมีคนเสียชีวิตจากโควิดอยู่เพราะฉะนั้นก็ยังประมาทไม่ได้นะครับ
ครับ ก็ยังมี ครับถัดไปนะฮะ ฝากถึงผู้ประกันตนม.40 นะถ้าใครติดเชื้อโควิดนะครับ
ครับ
มีสิทธิ์เบิกเงินทดแทนการขาดรายได้นะครับได้วันละ300เลยนะสูงสุดนะครับ
ครับ
โดยโฆษกสำนักงานประกันสังคมครับก็ฝากย้ำมานะครับว่าผู้ประกันตนม.40 เนี่ยติดเชื้อโควิดและเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลสนามหรือ hospitel ตั้งแต่1วันขึ้นไปเลย
ครับ
นะครับเพียงแค่วันเดียวฮะไปเข้ารักษาไม่ว่าโรงพยาบาลสนามหรือ hospitel สามารถเบิกเงินทดแทนได้นะครับวันละ300บาท ส่วนกรณีหยุดพักรักษาตัวที่บ้านตั้งแต่3วันขึ้นไปเนี่ยเบิกได้200บาทครับ
ครับ
โดยสำนักงานประกันสังคมจะพิจารณาจากการจ่ายเงินสมทบตามจำนวนวันที่แพทย์ระบุให้หยุดพักรักษาตัว โดยผู้ประกันตนม.40 ทั้งทางเลือก1 2 3นะครับ
อืม
จะใช้สิทธิ์ดังกล่าวได้ต้องส่งเงินสมทบเนี่ยอย่างน้อย3เดือนนะครับแล้วก็ภายในระยะเวลา4เดือนก่อนใช้สิทธิ์ตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไข ซึ่งผู้ประกันตนสามารถนำใบรับรองแพทย์นะครับจากการที่เราติดโควิดเนี่ยครับระบุวันหยุดพัก สำเนาบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ แล้วก็ดาวน์โหลดแบบฟอร์มนะครับสปส 2-01 จากเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมแล้วก็ส่งเอกสารเนี่ยทางไปรษณีย์ได้เลย
อืม
นะครับหรือติดต่อทางประกันสังคมใกล้บ้านก็ได้นะครับแล้วเงินก็สามารถเบิกได้ภายใน2ปีนะนับตั้งแต่วันที่ออกใบรับรองแพทย์หรือเช่นว่าสมมติเรายุ่งอยู่ยังไม่มีเวลาแต่ไปขอใบรับรองแพทย์ไปแล้ว
ครับ อืม
ใบรับรองแพทย์จะมีอายุ2ปีในระหว่างนี้ท่านสามารถเบิกย้อนหลังได้
อืม ครับก็คือถ้าท่านติดโควิดท่านก็รักษาตัวให้หายดีก่อน
อ่า
จากนั้นก็ขอใบรับรองแพทย์
มา ใช่
และนำใบรับรองแพทย์เนี่ยไปติดต่อที่ประกันสังคมในพื้นที่ของท่าน
ครับ
ท่านก็จะได้รับเงินตามสิทธิ์ของท่านเนี่ยประกันสังคมม.40 มีประมาณ10 ล้านคนนะ
อืม
ตอนเนี้ยนะครับสมมติ
ฮะ
คุณรักษาตัวอยู่โรงพยาบาล5 วัน
ครับ
5 วันได้วันละ300 ก็คือได้ 1,500แล้วคุณหมอบอกมาพักที่บ้านอีก10
อือฮึ ใช่
วัน
อือฮะ
10 วันพักที่บ้านได้วันละ200 ก็เป็น
เป็นวันละ 200 อืม
2,000 2,000 บวก 1,500 ก็ได้ 3,500 บาท
เนี่ยฮะรักษาตัวให้หายนะฮะแล้วก็รักษาสิทธิ์ตัวเองด้วยอืม
เนี่ย ประมาณนี้นะ ครับ นี่นะครับก็เป็นสิทธิ์ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับอย่างที่บอกนะครับว่า
ครับ
มีอายุ2 ปีใบรับรองแพทย์นะครับบางท่านอาจจะเพิ่งทราบ
อืม ครับ
เคย ติดโควิดเมื่อ2 เดือนที่แล้ว
อ่า
ยังมีเวลานะก็ไปที่โรงพยาบาลไปขอใบรับรองแพทย์และท่านก็ไปเบิกเงินได้ที่ประกันสังคมนะครับภายใน
ทันทัน ครับ อ่า
2 ปีนี้อย่าให้เกินจากนี้
2 ปีนี้ นับตั้งแต่วันที่ลงนามในใบรับรองแพทย์
ครับก็คือช่วงที่ท่านป่วยนั่นแหละเดี๋ยวคุณหมอก็จะออกให้นะครับ
อืม ครับ อ่ะต่อไป
ทีนี้ไปดูในเรื่องของการจ้างงานนี่อันนี้ล่าสุด
ข่าวดีข่าวดี
ใหม่เอี่ยมอ่องเลยนะฮะ
ครับ
คณะรัฐมนตรีมีการอนุมัติโครงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมฐานรากหลังโควิด ด้วยเศรษฐกิจ
อืม
BCG นะครับเป็นโครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบล
โอ้ ครับ
U2T for BCG นะครับมีการจ้างงานบัณฑิตจบใหม่และประชาชนในพื้นที่รวมกว่า
โอ้โห
1,350 คน
ครับ
นะครับเพื่อร่วมทีมกับทางกระทรวงการศึกษานะครับกระทรวงอุดมศึกษานะครับและทางมหาวิทยาลัยในพื้นที่ต่างๆนะครับร่วมกับภาค
อืม
ประชาสังคม หน่วยงานภาคส่วนต่างๆนะครับเพื่อยกระดับเศรษฐกิจฐานรากเป็นรายตำบลครอบคลุมทุกตำบลทั่วประเทศนะครับมีการจ้างงานในระยะเวลา3เดือน
ครับ
ก็คือกรกฎาสิงหาและกันยายนนี้นะครับจ้างทั้งหมดกว่า
อื ม
68,000 อัตรากระจายอยู่ในพื้นที่ 7,000 กว่าตำบลทั่วประเทศนะครับซึ่งท่านที่
ครับ
สนใจมองหางานว่างอยู่นะครับตอนนี้ท่านก็คอยฟังข่าวจากทางสถาบันการศึกษาในพื้นที่ของท่าน
อืม ครับ
หรือว่าทาง Facebook แฟนเพจของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้น่าจะมีการประกาศรับสมัครเกี่ยวกับหลักเกณฑ์ต่างๆก็ไปสมัครกันนะครับ
อืม ครับ
68,000 อัตราทั่วประเทศครับ
ครับถัดไปครับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับเปิดตัวโครงการ Sport Hero ครับ พัฒนานักกีฬาดาวรุ่งที่มีศักยภาพมุ่งสู่โอลิมปิก 2024 ที่ปารีสนะครับ
โอ้สุดยอด
ช่วงนี้กีฬาเนี่ยกำลังคึกคักตั้งแต่ซีเกมเป็นต้นมา
โอ้ ใช่เด็กไทยนี่เก่งๆเยอะ
อาจจะเป็น อาจจะเป็นเพราะว่าหลังโควิดด้วยนะฮะกีฬาไม่ได้แข่งกันมานานนะแล้วก็มีกระแสในเรื่องของแดดซีเกม
ครับ ครับ
แล้วล่าสุดนี้ก็โอ้โหวอลเลย์บอลนี่มันๆเลย
มันมากมันมาก
นะ <laughs> ขวัญใจชาวไทยเลยนะฮะสำหรับโครงการนี้ครับ Sport Hero เนี่ย จะเป็นการวางรากฐานให้กับการสร้างนักกีฬาไทยครับต่อยอดสู่การคัดตัวเป็นนักกีฬาทีมชาติในอนาคต จากการค้นหานักกีฬาดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์รวมถึงผู้ฝึกสอนกีฬาชนิดต่างๆด้วยไม่ใช่นักกีฬาอย่างเดียวนะผู้ฝึกสอนด้วยนะครับเข้ามาฝึกอบรมแล้วก็พัฒนาซึ่งตรงนี้ครับเขาจะนำวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาพัฒนาสู่การแข่งขันระดับชาติและนานาชาติและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยต่อไปด้วย โดยจะเน้นครับการดูแลสนับสนุนนักกีฬาอย่างครบวงจรทั้งด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาขวัญกำลังใจโอกาสในการเข้าร่วมเก็บตัวแล้วก็ฝึกซ้อมการแข่งขันการประลองนะครับเพื่อที่จะเพิ่มพูนประสบการณ์ทั้งภายในและต่างประเทศโดยเฉพาะชนิดกีฬาความหวังหรือชนิดกีฬาเป้าหมายตามที่การกีฬาแห่งประเทศไทยนั้นกำหนดข้อมูลตามที่เห็นอยู่ในภาพนี้เลยนะครับใครสนใจมีความใฝ่ฝันอยากจะรับใช้ชาติด้วยการเป็นนักกีฬา
ครับ
มาสมัครได้เลยครับตามนี้เลย นะฮะ มีหลายประเภท
คือหลังๆเนี่ย กีฬาหลากหลายนะ
ครับ
และเด็กไทยเนี่ยเรียกว่าโอ้โหโกอินเตอร์ เก่งๆเยอะนะ
ใช่ใช่ใช่
มาจากพรสวรรค์แล้วก็ความมุ่งมั่น
ครับ
แล้วก็โอกาสจากผู้ใหญ่เนี่ย 3อย่างเนี้ย
ล่าสุดล่าสุดรู้สึกน้องๆแบดมินตันนี้ก็ประสบความสำเร็จ
ครับ
แล้วก็มีโปรกอล์ฟเรานี่ใช่ไหม
โอ้สุดยอด
คุณธงชัยโอ้โหนี่ก็ได้ระดับโลกเลยนะเป็นคนไทยคนแรกเลยที่ได้
ครับ อ่า ครับ
ในสนามนี้
ครับ
เป็นกำลังใจแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากใฝ่ฝันอยากจะรับใช้ทีมชาตินะครับเราเอาใจช่วยและเราจะเชียร์นักกีฬาไทย
อืม ครับ
ต่อไปเรื่อย
สนุกผมชอบอยู่บ้านอ่ะดูกีฬา
ๆ ครับ
นักกีฬาไทยสนุกมาก
วันนี้ครับหมดเวลาครับคนคุยข่าวสุดสัปดาห์ครับพบกับเราสองคนได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ